ก็เอารีบไป
วางก่อน
วางเลย โอ้ย ดูหมดแล้ว พ่อ
ครับ
พ่อไปถ่ายตรงนู้นดีกว่า
พ่อถ่ายตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
ได้ได้ได้ลูก
ไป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  พ่อจะขึ้นภูเขาปะล่ะ พ่อจะขึ้นภูเขาหรือเปล่า
ขึ้นครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ใครชนะใครชนะได้ไปใจเอ็นหน่อยนะ
โอ้ย
เฮ้ยต้องไปทางนี้ ดี
อย่างนั้นให้พ่อไปก่อนดีกว่าเพราะว่าพ่อต้องไปถ่ายวิดีโอ
ต้องไปดีเลย